ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับครู tena เช่นเคยนะคะ วันนี้มาไลฟ์นะคะในหัวข้อ สามสิ่งนี้ที่ทำให้คุณเนรมิตง่าย เนรมิตไวที่สุด นะคะสามสิ่งนี้ นะ จริงๆแล้วนะคะ อะไรที่คุณคิดได้ คุณมีมันได้ อะไรที่คุณคิดได้ คุณมีมันได้ค่ะ อะไรที่คุณจินตนาการถึงมันได้ คุณมีมันได้ คิดกันไปนะ ข้อแรกนะ สิ่งที่ทำให้คุณเนรมิตไวเลย คุณต้องจินตนาการ จริงๆการจินตนาการคือการคิด จินตนาการอยู่ในสภาวะที่ได้รับแล้ว ได้รับแล้ว ได้รับสิ่งนั้นแล้วเป็นภาพแบบไหน รู้สึกอย่างไร มีภาพและความรู้สึก จริงๆเวลาคุณจินตนาการ คุณจูนคลื่นนั้นแล้วนะ จูนค่าความถี่นั้นแล้ว คุณไปอยู่ภพภูมินั้นเรียบร้อยแล้ว แบบนั้นเลยนะ อยู่ที่คุณจะจำความรู้สึกแบบนี้ได้นานแค่ไหน อย่างน้อยนะ คุณต้องฝึกไปอยู่ในคลื่นเหล่านี้ ไม่ว่าจะอยู่ในสมาธิ หรืออยู่ในห้วงแบบเบาๆ สบายๆ หนึ่งนาทีขึ้นไป สองนาที สามนาที ยิ่งถ้าคุณอยู่ได้นาน ยิ่งมาไว อยู่ในคลื่นนั้นนะ มีพลังบวกทุกวัน แต่เจอเรื่องลบทุกวันเลยค่ะ ทำไงดี อ่า หน้าที่ก็คือละทิ้งให้ไว เรื่องลบก็เป็นเป็นธรรมดาค่ะ มาให้เราแบบ เติบโตขึ้น หน้าที่อุ้ยขอบคุณนะมาให้ฉันเก่งขึ้น เติบโตขึ้น รู้แล้วก็วางมันให้ไว แล้วไปโฟกัสเรื่องใหม่ ผลงานมีสติวางให้ไว มองว่าทุกอย่างจริงๆแล้วมันก็คือมายา สมมติมันเป็นพลังงานเก่าที่เราเคยปล่อยขึ้นรอบๆไป ไม่เป็นไร หน้าที่กลับมาที่ข้างใน ปรับค่าความถี่ให้สูง เปลี่ยนโฟกัสไปคิดเรื่องใหม่ เรื่องดีๆ ปล่อยคลื่นดีๆ คลื่นเบาๆ คลื่นสบายๆ คิดถึงแต่สิ่งที่เราชอบ อาจจะมีเรื่องลบไม่ต้องโฟกัสมัน ถ้าเราเจอเรื่องลบ ยิ่งเราโฟกัสมันยิ่ง มันยิ่งขยาย มันยิ่งใหญ่ขึ้น พูดง่ายๆ หน้าที่คือไปโฟกัสเรื่องบวกๆ เรื่องดีๆ แม้เพียงเล็กน้อยนะ โฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะขยาย แบบนั้นเลย นะคะ ดังนั้นไปโฟกัสเลือกแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เราชอบ ข้อแรกที่คุณจะใช้ในการ manifest คือ จินตนาการ จินตนาการคือความคิด คือการใช้สมองซีกขวา ใช้พลังพระเจ้า ใช้พลังวิญญาณในตัวคุณ เป็นการใช้พลังจิต พูดง่ายๆ ใช้จิตนำกาย ใช้สมองซีกขวานำซีกซ้าย ถ้าใช้สมองซีกซ้ายมันจะคิดได้ไม่เกินประสบการณ์ที่มีมา มันถ้าคุณคิดอะไรเครียดๆอ่ะ คุณอยู่ในฟังก์ชันอัตตาตัวตน แต่ถ้าคุณอยู่ในคลื่นที่มีความสุข enjoy เบาสบาย คุณอยู่ในคลื่น ของพลังงาน นะ enjoy เบาๆสบายๆเหมือนเด็กมีจินตนาการ เขาเพิ่งมาจากโลกวิญญาณ เขาอยากเป็นอะไรเป็นได้เลยดังนั้น เวลาคุณจะ manifest อะไรจะดึงดูดอะไร ให้คุณจินตนาการเป็นคนนั้นเลย รู้สึกมีแล้วเป็นแล้วรับแล้ว จินตนาการอยู่ตรงนั้นเลยเท่ากับคุณจูนขึ้นนั้นแล้ว คุณเลือกเขาเรียกว่าเริ่มเปลี่ยนไปอยู่ภพภูมินั้นแล้ว คุณไม่อยู่ภพภูมิเดิม ภพภูมิเดิมมีแต่ความเครียดความทุกข์ความกังวลมีแต่ความขาดแคลน จูนขึ้นไปเลย อยากเป็นใครในอนาคต อยากเป็นคนมั่งคั่ง อยากเป็นเศรษฐี อยากเป็นคนสุขภาพดีหุ่นดีความรักดีจูนไปเป็นคนมีความรักที่ดีแล้ว อยากมีความรักดีความรักดีแล้ว สุขภาพดีเป็นคนสุขภาพดี จูนขึ้นไป ใช้จินตนาการ มันคือพลังวิเศษในตัวคุณค่ะ แต่ว่าทางโลกที่บุคคลทั่วไปเขาไม่รู้เรื่องนี้ เขาก็จะบล็อกเราไว้ด้วยด้วยคำว่าอย่ามโนอย่าเพ้อเจ้อ เพราะว่ามารก็จะแทรกในมนุษย์ว่า อย่าไปใช้พลังนั้น ถ้ามนุษย์รู้ความลับว่าตัวเองมีพลังเนี้ย พลังดั่งพระเจ้าพลังวิเศษในตัวเอง เดี๋ยวคนมันจะมีความสุขเดี๋ยวฉันไม่ได้อาหาร เพราะมารของอาอาหารของมารคือความทุกข์ความเครียด ความกลัวความกังวล พลังงานลบทั้งปวงคืออาหารของมาร มารก็ต้องการอาหารพูดง่ายๆเขาก็กลัวเราแบบมีความสุข enjoy ฉันไม่ได้อาหารเลยเนาะไหมคะ ดังนั้นหน้าที่เรารู้ให้ทันแล้วก็วางให้ไวแค่นั้นเอง รู้บ่อยๆ รู้เนื้อรู้ตัว รู้ว่าคิดอะไร รู้ว่าสุขรู้สึกอย่างไร วาง กลับมาที่ร่างกาย กลับมาที่ตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนโฟกัส ไปคิดเรื่องใหม่ ไปจินตนาการถึงเรื่องใหม่ ไม่ต้องสนความจริงตรงหน้านะ หากจะอยู่กับความจริงตรงหน้า ก็อยู่ด้วยการขอบคุณอะสมมติว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ มีลมหายใจอะสมมติว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ มีลมหายใจ อยู่กับความจริงตรงหน้าด้วยความสุข ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณข้าวข้าวปลาอาหารที่อร่อยอร่อยวันนี้ ขอบคุณลมเย็นๆ ขอบคุณแสงแดดอุ่นๆ ขอบคุณแอร์ ขอบคุณพัดลม ขอบคุณงานที่มีทำ อันนี้ขอบคุณอยู่ในคลื่นสูง แต่หากคุณจะจินตนาการจะคิดให้คิดถึงแต่สิ่งที่ชอบ มีเวลาในการเสกสร้างเนรมิตชีวิตใหม่ตัวเองด้วย เช่น นั่งสมาธิแล้วก่อนออกจากสมาธิ ให้จินตนาการถึงสิ่งที่ตัวเองอยากได้เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว หรือเวลาเบาๆสบายๆ รีแลกซ์ผ่อนคลายให้จินตนาการ หรือห้วงไหนที่คุณอารมณ์ดี หรือเพิ่งออกจากสมาธิก็ได้ หรือก่อนที่จะหลับไป เพราะจิตใต้สำนึกจะเปิดคือห้วงเวลาที่รีแลกซ์ผ่อนคลาย อะไรที่คุณคิดได้ คุณมีมันได้ อะไรที่คุณจินตนาการถึงมันได้ คุณมีมันได้ คุณจูนขึ้นเดียวกันกับมันแล้ว คุณอยู่ในภพภูมินั้นแล้ว เว- เว- วิธีการเปลี่ยน being ใหม่หรือภพภูมิใหม่คือจินตนาการไปเป็นคนนั้นซ้ำๆซ้ำๆจนมันแบบมันคุ้นชินมันแน่น ฉันชินกับสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา ฉันชินกับฉันชินอยู่แล้วฉันเป็นคนหาเงินง่ายอยู่แล้ว ฉันเป็นคนที่แบบ เงินวิ่งเข้าหา เห็นไหมลูกค้าวิ่งเข้าหาเงินวิ่งเข้าหา ความโชคดีวิ่งเข้าใส่ ความมั่งคั่งวิ่งเข้าใส่ ไม่ต้องหาเงินเหมือนคนอื่นเขา คุณลองคิดดูนะมันจะสนุกแค่ไหน ต้องต้องต่อสู้ต้องพยายามต้องหา อันนี้เป็นเป็นสภาวะที่ยังไม่มีไง ต้องพยายามต้องเอาให้ได้ต้องพยายามนะพยายามคือยังไม่ได้ไงมันไม่เหมือนแบบ ได้แล้วอะสบายใจ ฉันได้มันเรียบร้อยแล้วสิ่งนั้นนะ มันจะรู้สึกดีไหมเวลาคุณได้ในสิ่งที่คุณอยากได้คุณจะรู้สึกดี คุณต้องฝึกไปอยู่ในขึ้นได้รับแล้ว จักรวาลจะขานรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณมีคุณได้รับ คุณต้องฝึกไปเป็นคนนั้นแต่ถ้าคุณเป็นคนเดิมใช่ไหมเป็นคนขาดแคลนเป็นคนไม่มีความสุขเป็นขึ้นนั้นอะเป็นขึ้นยังไม่ได้ก็จะได้สิ่งที่ไม่ได้กลับขึ้นมา ต้องไปที่มีแล้วเป็นแล้วแล้วแล้วคนส่วนใหญ่จะบอกว่า แล้วจะรู้สึกได้ยังไงจินตนาการค่ะ ตัวเดียวเลย จะจินก็ความจริงว่ามันเป็นแบบนี้ ก็ไม่ส่วนความจริงตรงหน้าความจริงตรงหน้าจริงๆเป็นอดีตนะคะ ตอนนี้เป็นอดีตเป็นกรรมในอดีตส่งผลเป็นกรรมที่คุณเคยคิดไว้พูดไว้ทำไว้ปล่อยแรงสั่นสะเทือนไว้ปล่อยพลังงานไว้แล้วมันส่งผล แล้ว อนาคตไปจากปัจจุบัน หน้าที่ปัจจุบันสร้างอันใหม่เลยภาพใหม่จินตนาการใหม่ คีย์คือตรงนี้ เวลาคุณจินตนาการถึงมัน คุณไปจูนค่าความถี่เดียวกันแล้ว คุณเริ่มเปลี่ยน being ใหม่แล้วคุณเริ่ม เริ่มจูนค่าความถี่เดียวกันแล้ว อะไรค่าความถี่เดียวกันมันจะดึงดูดเข้าหากัน เห็นไหมยกตัวอย่างเช่นแต่ก่อนคุณอยู่ที่เก้าสิบห้าเมกะเฮิรตซ์ คุณอยากไปที่หนึ่งร้อยเก้าเมกะเฮิรตซ์คือเป้าหมายของคุณคือสิ่งที่คุณปรารถนาใช่ไหม คุณก็ต้องจูนขึ้นไปที่หนึ่งร้อยเก้าเมกะเฮิรตซ์ ไม่ใช่แบบอยู่ที่เก้าสิบห้าพยายามสู้เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าเร่งเสียงเร่งเสียงแต่ยังอยู่ที่เก้าสิบห้ามันไม่ได้นะ มันต้องจูนขึ้นไปที่หนึ่งร้อยเก้าเมกะเฮิรตซ์ แล้ว คุณจะเริ่มได้รับได้ยินเช่นเก้าสิบห้าเป็นเพลงลูกทุ่งแต่คุณอยากจะฟังเพลง ผลลัพธ์ใหม่ของคุณคือเพลงสากลมาอยู่หนึ่งร้อยเก้าเมกะเฮิรตซ์คุณต้องจูนขึ้นไปที่เก้าร้อยไอ้หนึ่งร้อยเก้าเมกะเฮิรตซ์ คุณต้องใช้จินตนาการช่วย จินตนาการแล้วใส่ความรู้สึกเหมือนได้รับแล้วมีแล้วเป็นแล้ว อ่าคุณต้องหมั่นทำสิ่งนี้เช่นคุณปรารถนาบ้านคุณต้องไปเดินอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วใช้ชีวิต เหมือนอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้ว จริงๆเวลาคุณจินตนาการอ่ะคุณจูนค่าความถี่นั้นเรียบร้อยแล้ว คุณไปอยู่ในค่าความถี่นั้นแล้ว คุณไปอยู่ในภพภูมินั้นแล้วพูดง่ายๆคุณไม่อยู่ภพภูมิเดิมคุณอยู่ภพภูมิใหม่ มันเป็นแบบนั้นเลยนะ จินตนาการแล้วรู้สึก ซ้ำๆซ้ำๆเหมือนมีแล้วเป็นแล้วให้จิตมันคุ้นชินนะคะ จิตหรือสมองเนี่ยสองอย่างเนี่ยเขาแยกไม่ออกนะว่าอันไหนความจริงตรงหน้าอันไหนจินตนาการเขาแยกไม่ออก เวลาเราเทรนเข้าไปบ่อยๆซ้ำๆมันจะคุ้นชิน คุ้นชินสิ่งไหนมันจะดึงดูดสิ่งนั้นมันจะ manifest สิ่งนั้น แบบนั้นเลยนะคุณน่าเป็นสายภาพสายจินตนาการ อยากได้อะไรเห็นภาพ มันมักจะโผล่ หน้าที่คือระวังอย่าเห็นภาพลบ เห็นภาพลบมันก็โผล่เช่นกัน คุณน่าเป็นสายภาพไม่ต้องพูดภาพแล้วใส่ความรู้สึกมันจะโผล่ อ่าแบบนั้นเลยนะ ไม่ต้องพูดเลยเห็นภาพแล้วก็ฟินเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว อันนี้นะแล้วก็ฟินเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว นี่คือเทคนิคจูนขึ้นค่าความถี่ ให้มันแมทช์ manifest ได้รับแล้วคุณต้องอยู่ในสภาวะได้รับแล้วคุณต้องไม่รู้สึกอยากได้ อยากได้คือยังไม่มีไงเห็นไหมคะว่าสิ่งที่พิมพ์คือยังไม่มีอยากได้โทรศัพท์ใหม่ต้องอยู่ที่ได้แล้ว แล้วปล่อยวางด้วยนะคีย์แล้วปล่อยวางไม่รอคอยว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะได้จะได้บีบคั้นตัวเองจะไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่ในสภาวะแบบชิลสบาย รู้ว่ามาแน่ฉันวางใจ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่บีบคั้นไม่เร่ง แต่รู้ว่าได้แน่ ยิ่งถ้าคุณอยู่ในสภาวะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส นั่นแหละ ยิ่งยิ่งได้ยิ่งดึงดูด แต่ว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะได้สภาวะอยากได้อยากได้อยากได้มากๆมันจะไม่ได้ คุณปรารถนาได้เป็นสารตั้งต้นในครั้งแรกเท่านั้น ปึ้งเออโอเคได้แล้วปฏิภาพได้รับแล้ว แล้วก็ปล่อยวางแล้วอยู่ในคลื่นสูงด้วยนะ อยู่ในคลื่นสูงขึ้นเบาขึ้นสบายขึ้นมีความสุขขึ้น enjoy แต่ถ้าอยู่ในคลื่นขุ่นมัวจะไม่ได้ มันคนละคลื่นกันหน้าที่คุณต้องดูแล อารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในคลื่นสูงคีย์คือตรงนี้แหละที่ที่ส่วนใหญ่จะทำไม่ได้ คลื่นมันไม่แมท สิ่งที่คุณอยากได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าเมกะเฮิรตซ์แต่คุณอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบเก้าเมกะเฮิรตซ์อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้มันไม่ match กัน ต้องอยู่ในคลื่นที่มัน match คลื่นเบาคลื่นสบายแล้วจะมีความสุข ทั้งวันได้ไงขอบคุณสิ ขอบคุณสิ่งที่มี ขอบคุณจากหัวใจนะ มันดียังไงนะมีสิ่งนี้มันสอนในคอร์สโปรแกรม จี ซี ที เนาะ ให้ขอบคุณ มันดียังไงมีตังใช้เนี่ยมันดียังไงนะมีมีงานทำ มันดีนะ มันดีเนาะยังมีลมหายใจ มันดีจังเลยมีข้าวกิน มันดีจังเลยเนาะมีลมพัดเย็นๆอากาศดีๆสิ่งที่คุณมีอ่ะขอบคุณเลย อย่าขี้เหนียวคำขอบคุณกตัญญูรู้คุณแสดงความกตัญญูรู้คุณ นะยิ่งขอบคุณยิ่งได้รับยิ่งได้รับยิ่งต้องขอบคุณ คีย์คือตรงนี้นะคะแล้วอยู่ในขึ้นเบาขึ้นสบาย จินตนาการถึงมันเหมือนได้รับแล้วต้องอยู่ในสภาวะได้รับแล้วนะไม่ใช่อยากได้นะ ถ้าอยากได้จะไม่ได้ ต้องอยู่ในสภาวะได้รับแล้ว ได้รับแล้วจะทำยังไงจะใช้ยังไงจะเป็นภาพไปไหนเหมือนคุณได้เงินก้อนนี้มาสมมตินะคุณมีเป้าหมายได้เงินหนึ่งล้านบาทสมมติ หรือหนึ่งแสนเป้าหมาย เงินนั้นได้มาแล้วไปทำอะไร อ่าเอาไปทำอะไร คุณเห็นตัวเองไปใช้ชีวิตตรงนั้นเลย ฉันจะซื้อสิ่งนี้ให้กับตัวเองฉันจะไปเที่ยวตรงนี้พาตัวเองไปกินอาหารอร่อยๆพาพ่อแม่ไปเที่ยวหรืออยากทำอะไร เห็นภาพตรงนั้นไปเลยข้ามช็อตไปเลย เห็นอยากได้มือถือก็คือเห็นแล้วได้รับแล้ว แบบนั้นเลย ถ้าคุณอยากได้มือถือนะ ได้รับแล้ว อะไรก็ตามมันใช้กับทุกเรื่อง อยากหายป่วยไปที่หายป่วยแล้ว อยากมีแฟนไปที่มีแฟนแล้ว ซึ่งมันจะยากนิดนึงไงสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกใช่ไหมหรือใหม่ๆมันจะแบบยากนิดนึง ก็ยังไม่มีให้รู้สึกมีอะไรก็ให้ใช้จินตนาการ มันคือพลังพิเศษในตัวคุณ บางคนอะ จริงๆไม่ใช่คำว่าบังเอิญนะ จินตนาการถึงมันได้คุณมีมันได้เพราะหลายๆคนไม่ได้จินตนาการไง จินตนาการแต่เชิงลบหรือคิดแต่ที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า กังวลเครียดอยู่กับแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้คิดถึงสิ่งนั้นเช่นคุณคิดถึง เดินช้อปปิ้งในช็อป ช็อปแบรนด์เนม คนอื่นไม่ได้คิดแบบคุณนะแต่คุณคิดคุณคิดคุณเริ่มไปจูนขึ้นนั่นแหละ จินตนาการตัวเองไปเที่ยวต่างประเทศ อยู่โรงแรมหรู คุณไปจูนขึ้นนั่นนะ คุณไปจูนขึ้นนั้นแล้วนะซึ่งหลายๆคนเขาไม่บางบางคนไม่กล้าจินตนาการด้วยซ้ำไม่กล้าคิดซึ่งครูน่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้ความลับนี้ก็ไม่กล้าคิดมันใหญ่ไปสำหรับฉัน นะเพราะถูกสังคมโปรแกรมว่าอย่าคิดอะไรเกินตัวรู้จักเจียมตัวนะ แต่พอรู้ความลับนี้ คือฟังแค่เสียงหัวใจว่าฉันปรารถนาอะไร จูนขึ้นเลย ฝึกจูนขึ้นเลย หรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณชอบดูนะคุณไปจูนขึ้นน่ะ ดูแล้วฟินอ่ะอุ้ยชอบจังเลยเนาะสวยจังเลยคุณก็ดูมือถือรุ่นที่คุณชอบอะดูดูเหมือนเหมือนได้ใช้แล้วเหมือนมีมันแล้ว เวลาคุณไปจูนข่าวลบๆคุณก็ไปจูนขึ้นลบๆนะ หรือคุณไปอยู่ใกล้คนลบๆคุณก็ไปจูนคลื่นนั้นแล้วอะ เหมือนกันเลย การการสิ่งที่คุณดูอะดูอะไรอะมีผลมากๆ สิ่งที่คุณชอบดู มันจะมาโผล่ในโลกของคุณ สำคัญมากเลยนะคะ สิ่งนี้ เพราะว่าคุณน่าชอบดูสิ่งไหนมันจะมาโผล่ในโลก ทุกวันนี้คิดนี่มันแทบจะแบบมันมาไวมาก อยากกินขนมจีน มีคนมาเสิร์ฟ มีคนซื้อมาฝาก อยากกินอะไรเหมือนเขารู้ความจนแบบเมื่อวานนั่งคิดกับตัวเอง เหมือนจักรวาลรู้ความคิดฉันทุกอย่างเลย ว่าฉันต้องการอะไรเขาพร้อมเสิร์ฟ อ่าแบบนั้นเลยนะ คิดดู อยากกินอะไรตอนนั้นจะโผล่ อยากได้อะไรมันจะมาง่ายมาก อยากได้แล้วก็วาง อยากได้แต่ไม่ใช่อยากได้อยู่นั้นนะ อยากได้แล้วเห็นภาพแล้วก็ปล่อยวางเลย ลืมไปเลยอ่ะ พูดง่ายๆลืมไปเลยได้ยังดี และไปอยู่ในคลื่น enjoy เบาสบาย แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ คือแบบนี้เลยนะคะ เนาะ วันนี้สั้นๆนะคะ ไปอยู่ในคลื่นสูง จินตนาการอยู่ในคลื่นสูงแล้วปล่อยวาง ไปลันลาเองนะคะ เนาะ ฝากไว้ค่ะทุกคน